สวัสดีครับกิจกรรมสมบรความเพียรพระกลิ่งแพรีพินาราพร,ร่วมกิจกรรมพนมเด่นบีหนึครั้งที่18ตรงกับวันที่18เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568บครับบัตรนี้วันที่18เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568 เป็นวันที่18ที่ข้าพเจ้าสิบเอพระดุงเดชบุญสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสัทยายประสูตรพระปริลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอขระพยัญชนะในบทสวสดอย่างต่อเนื่องด้วยเถินหนึ่งบทกราบพระธนตรยัยรังสมาสมุสมสมสทโธพระวพุวทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระพวตาธโมธมังนัาสามิ สุปฏิปนโวภควโตสาวกสังโฆสังขังนามาวิบทบูชาพระภัยริพนาตรหังสมาสุโทโธสุจิรังปรินิพุโตคุณไหิทรมโนทานิปรมีหิจัติสติยวชีวังอาหาังพุท,งทังธรรมังสังฆังสรนังขโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามิสโสธินา บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุตระขัชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสัสุนันตุสักโมกทังสเกเกามิเจรุเปย์คิริสิการะเตจินตาลิกิวิมาในทีเปรุเตจฆาเมตโรนะคาในเชาวตุมหิเกเตปุมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยจฆาขันทะพนาคาติตังตาสันติเกยังมุนีวราชนังสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวรนักาโรยังพัฒนตาธรรมสวรนักาโรยังพัฒนตาธรรมสวรนักาโรยังพัฒนตา บวชวดปุพพภาคะนัมกานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบวชวดไรสรณะขมันป่าถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรนังขจามิตติยมปีธรรมังสรนังขจามิตติยมปีสังฆังสรนังขจามิหกบทสวดสัจจกเริยาคาถานัติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังอิตนะสัจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธานัติเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังอิตนะสัจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธานัติเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวรังอิตนะสัจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธาเจ็ดบทสวด ติรัตนปนามะคาถาพุทธังนเมรัตนพุทธะสริรจิตตังธรรมังนเมรัตนพุทธะวิสุทธิสรังสังฆังนเมรัตนพุทธะสุสีลทิฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนตยวาวหังสัมมาสมโมสริตวะวัตถุวิเศษสปุตังอัญโยยายุตตะคุณโยค้วสัพพวัตตังอสุมิตยามีปีตเทวายธาติทันเทเอกังวินาตติทะตะทิตตเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทธาจิจจิเรนจะปาตุบูตังคำภิรยานวิสยังอติทุตัสสัตถังวิญโยหิปันติตาชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมิเกหิจิกะทันจุปะลพนียังเยสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสวิสุตตมปิสมุปปัสตังมณสีสุทัพปัสสาทะฐานังปุญญติกานามัสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุตจะนมุขะสุขสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพพานัสจิกริยายุปนิสสยถังสัมมากิเลสามะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฐากุสเลหุป,ปะวะเสวนียังปานิหิจปปิสรนังขมณียะเมวะตัสมาหิตังเตรัตนังสรนังขตัมหะ รัติที่วังคณะเนสุนมมสมานาปูเชมัจจปิสสตังสุป,ปะสันนจิตตาตถานุปาริาริยาสธารตาจักปุญญยนตัตถาสุกเตนสุขีพะเวมุเตเชนะตัาาสสะจัสธาปิสวัติโหตุโยเจทะธ,ธรรมวินะยมิประมาณภูโตโลกุตราปิสมโยตียโตสุโปชังตโสปนิสยะจา,ย,ายะอยัมปิโหตูวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร แปดนมกรราิทธิขาถายโยจากกุมาลโมหะมาลาปกระโถสามังวัพุทธโธสุขตโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันตโตปะเปสีเข้มังชนตังวิเนยยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิโลกัสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยะส,สิทธิโหตุสปันตรายาจะวินาเสมตุธรรม ทมโมทชโยวิยะตัสสะสัตถุทัดเสสีโลกัสสาวิสุทธิมัคังนิยญาณิโกธัมมทธะรัตถารีสาตาวโหสันติกรโสดจินโนธรรมังวรันตังสิรจานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินาสเมนตสัทธมเสนาสุขานุโคโยโลกัสสะปะปุปกิเลสเฉตาสันโตสยางสันตินิโยชโกจะ สวาสดตธรรมบางวิธิตังกรรณติสังขังรันตังเซรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิถิงตันเตชะชาเตชยสิทธิหตุสพันตรายจจวินาสเมตุเก้าบทสวดน,มนมโมการอัตตคาฐานโม,มราตัวสมสมาส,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 สัมพุทธสัมมหเทศนโนนโมอุตมะธรรมะสสวาคตเสวัเตนิทัสนโม,มมหาสังคสา,าปิวิสุธทธศ,ศีลติตติโนนโมมาตายรัตัสสารัตนยะสสะสาธุก,กังนโมอมากะอมมกาตีตสะตสะ วัตถุตยัสปินโมการัปภาเวนวิคัตชันตูปัตวานโมกานุพาเวนสุวัติโหตุสัพทานโมการัสาเาสตชินะนวิธิมหิโอมิเตชวา <c oughs> สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสามังพระกวาสักเตสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมาวันเนมาตาภิกุสังเจนะสัตถิงมัจมติภิกุสติสุสเปใหว่ารัางต่หิตาสหิจุลกกถาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิปิตตาหอนติพระคันตังทัศนายภิกุสังคันจะอัลโคจตุนังสุทาวาสกาญิกานังเทวานังเอกถางสฮเสยังโคพระกวาสักเตสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมาวันเนมาตาภิกุสังเจนะสัตถิงมัจมัตติภิกขุสติ สเปเฮวะอรหันติเหตัสสะเหตุจุลกถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหนติปะขวันตังทัสนายะพิกุสังคัญจยันโนนามายามปิเยนะปะขวะเตนุปสังเถมายามะอุปสังกเมตตวะพระขวะตัวสันติเกปาเจกะขาถาภาเสยยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะทปินามะพะละวะบริโสสะมันชิตังวะปะหังปะสาเรยะปะสาริตังวะปะหังสะมินเชยยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุตระหิตตาปะขวัตุปุระตุปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวายเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภะขวัตโตสันติเกอยมังคะทังอภัสสิมหาสมโยบวนาสมิงเทวกายาสมะขตาอาคัตมาอิมังธรรมะสมายังทักิตายวะปราชิตสังขเดียตโคปราเทวตาภะขวัตโตสันติเกอยมังขะทังอภ อดีเรียนนี้ระคันติปันธิตาติอัตคโคปราธิวตตาภะควาตัวสันติเกอีมังคธาตังอภาสสีเจตวาคีลังเจตวาปลิคังอินทคีลังโอหัดจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจกุมตาสุตันตาสุสูนาคติอัตคโคปราธิวตตาภะควาตัวสันติเกอีมังคธาตังอภาสสีเยเกจีภูตังสรนังคาตาเซนเตกามิันติอปายะภูมิปะหายะมนุสรังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคปะคาวาภิกขุอมันเตศรียบริยนาภิกเวทัสสสุลกัตธาตุสุเทวตาสันิปฏิตาหุนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกเวให้ทรงติตมัฏฐานังอร่านโถสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกขวันตานังเอตบรมายวะเทวตาสันิปฏิตาให้ทรงสยทะพิมยังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอร่านโถสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกขวันตานังเอตบรมายวะเทวตาสันิปฏิตาภวิสันติสยทะพิมยังเอตระหิ อาิีกิสามิพิกเวทวะกายนังนามานิคิดแต่ยศสามิพิกเวทวะกายนังนามานิเทสิสามิพิกเวทวะกายนังนามานิตั้งสุนัตสาตุกังมานัสิกโรตัสปัสิสามิเตวามันเตติโกเตปิคุบะควปโตปัจจัสมุสุมบะคัวาเอตตะทวจัสิโลกะมนุกะสามิยตถภูมาตัสสิตาเยสิตาเคริขะพารังปะหิตตาสมะหิตาปุทุสิหะัสันลิณาลมังสาปิสัมปุโนโออทตมะนัสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาภิยโยตปัญจสติยตตวะวะเนกะปิลาวะตเวตตัวะะเเเาสนรต เทวกายาภิกกันตเตวิชานาถาภิกขวเตจะอัตตาปมกรุงสุตตะวัพุทธสัจสันนังเตสัมปตุระหูยนังอมนุสานัทเสนังอปเพเกสตมัตทคุงสัตสังอัตสตริงสตังเอกสัตสันังอมนุสานามัทสุงอปเพเกสัภเพเกนัตมัตทักุงทิสาสภาปุตตาหุงตจจสภอภิญญาเยาวะวิภิตวานาจักุมาตตัวมันตยิสุธาสาวกีสัจเสเนรติเทวกายาภิกกันตเตวิชานาถาภิกขวเยวังกิตยิสมิเคราหินุปปัสโส สตาสะหาสตาสะหาสาวยขาภูม่ากปิละวัตวายทิมันโตชุติมันโตวันมันโตจจสดิโนะโมทัมนาภิกขามภิกขุนังสมิเติงวันละสะสาไซมาวัตายคันนะตวันนิโนะทิมันโตชุติมันโตวันมันโตจจสดิโน โมธมนารพิกรมพิฆูนางสมิติงวานังสาตาคิราติสหัสายคานาตะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนับันโตยัสสชินโมธมนารพิกรมพิฆูนางสมิติงวานังอิเจเตโซระสัาหัสายคานาตะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนับันโตยัสสชินโมธมนารพิกรมพิฆูนางสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายคานาตะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนับันโตยัสสชินโมธมนารพิกรมพิฆูนางสมิติงวานังกุมเปโรราชักขยิ่งโวไอปุลาสันิเวสนังพิยโยนางสตาชาสัง ยักการนางเป็นยรูปัสติกุมพิโรราชกัยโกศลปะคัสมิติงว่านางบริมาลจติสังราชาตตรฐโธภาสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตัสภาโวลเนนามามะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนัมันโตจัสศรีนมธรรมนาภิกรมภิกุนางสมิติงว่านางทักกินันจัทิสังราชายรุโนตปัสสาสติกุมมันทานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตัสภาโวลเนนามามะพลา ที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกขบุภิกขุนางสมิติว่นางปัจชิมันจติสังราชาวโรปโคภาษาสตินาคณังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตาปิตัสภาโวินธนามามะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกขบุภิกขุนางสมิติว่นางอุตรันจติสังราชเกวโรตปัสษาสติยะคณังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตาปิตัสภาโวินธนามามะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกขบุภิกขุนางสมิติว่นางปริมัน ปริมาทิสังทัศระโทตะกีเนนะเวโระโกปาจิเมนะาเวโปะโคกูเวโรตรังทิสังจัตตารโตเตมหราชสมันตาจตุโรทิสัตถธรรมนาสังสุวรรณีกัเป็ลวัตเวเตสังมายาวินอทัสะกูวันจันิกาสทธามายากุเตนดุเวเตนดุวิปูจจะวิปุตุสหะจันทนโงกามาศโสตจะกินนุขันดุนิขันดุจะปานาโตปปัญโยจะเทวสุโตจะมาตาณิจิตตเสโนจะันทโพนารราชโหนสโพ อากูปจติโกเชวะติมพรูสุริยวัตสสายเตจันเยจราชโนขันธภาสสะอรจุพิโมฒมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงวนังอัทคุณาภัสนาคาเวสลาสัตจักกัมพลัสตระอากูปยคาสนะยติปิยมุนาธัระทัจะอากูนาคาเยสสิโนรวันโนมานโกโซปะคัสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสารันติทิพาธิชาปะคีวิสุทธจักรโเวหายสาเตวนมัจจปัตตาจิตราสุปนาติเตสนมังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปนาตเกมมมากาสิปุโตโสันหาอุจวันนตาาคาสุปนาสยักัังสุุพทธง ชิตาวจิราเทนะสมุทังอสุราสิตาวัฏน์าตโรวัสวัสเสติที่มันโตยัสสิโนกัลลกัญชามหาพิสมาอสุราธารเวขสาเวปจิตติสุจิตต ah ิจะปะหารโทนมุจ it ิสาสะตันจะบริปุตตานังสเปโรจนามกาสันอหิตวะผลิงเสนังรงปฐมุปาคมงสมยุตสมโยธานิพัทธ um ันเตภิกุนังสมิตติงว่นัง อรโปจะเทวาปฐวีจ้าเทโชวโยตนะาข้ามงวรุณาวารุวะวรุณาเทวาสมุจรเจ้าสัชสาสาวเมตตากรุณากายกาอาคุเทวายัสสิโนยทศเสตทัสสะกายสเพนะนตะวันนีโน่วยทีมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุัมมนาพิการมพิกโกนังสมิติงว่านัง เมนูจะเทวาสัลีจะอสมาจะทูเยยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุเรศสุปนิสาเทวาเสระยามคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตาวาคูมันทวลากาวะสุนังวะโสอุสิโตสกุปะขปรินทโททัศเสตเถทสากายาสเปนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงว่นาง กรัาูเทวชลมกิสิกัวริตกาจรชตจมาปุปันพสีโนวรุณาสัมาจัจุตาจัณชกาสุลยรุจิรคูอวสวนสโนทเสเตทัหกายสเพนตวันนีโนตวมันโตจุิมันโตวันนวันโตจัสสีโนมทมนาพี่กมุพิคูนางสมิติงวันนง

เขมียาตสิตายมากตะกาจะยสัสินโอลมิตกาลมัสเสทาชตินมาจ้าสวิมณาระติโนอาคูทกูประเนมิตาทัเสเตศธากายสเปนนะนตวันนิโนอิที่มันโตชมันโตวันนวันโตยสัสลมธรรมาาิกุรโนสุิติวันนา สัตเทตเทวานิกายาสเพนนานตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสัพวุตชาติมกีลังโงขตินัมนาสวังตะเย์โมคตระรังนาคังจันังวะสิตาติตังสุปรมาปรมาตุจจปุตตายธิมาโตสัสนังกุมารโอติโสจัสปะคสมิติงวะนังสัสปรัมลูกันังมาปรมาภิติตติอุปปันโนชิติมันตตปิสมะกายโยยะสสิสุนันเสตตาอิสระคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจมัชโตอาคาริโตปริวาริโต เตจัสเพย์พิกันเตสินเทเทเวปรมเกยมรเชนาอภิกรรมิปัสสะกันหัสมันที่ยังเอตคันหัตถพันธะตรราเขนนัพันธมัตตุโวสัมันตปฏิวารเธรรมะวมุนจิตะโกจินังอิติตธรรมะห้เส้นกรนาเสนังอเพสัจิปานิณาตละมาหจัสรังกตวานะเประวังยัตถาบุษโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโตอสยังวะเสตัจัสมพังอภิญญายวะวิกิตะวานะจักกุมารตัวมันตะยิสธาสว่เกสเสศเนรัติมรเชนาภิเกตเตศิชนาภิเกโว เตจะอัตตปามะกะรงสุตวะพุทธศาสนาังวิตราเกีปะกมงในสรังลมปีอินเชยงสเพวิชิตสังขามาปยาธิตายสัสิโนมทันติสัพพุเตสวากเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดบรส่วนมังคลสุตังอเสวนาจะภาลานังปฏิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทศวาโซจะปุเพกจะกัตตปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมัง พาโุสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุขิโตสุภาษิตาจะยาวาใจเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานังปุตตะารัสัสรงข้าวอนาคุลาจะกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตการันจะสังข้าอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสั้นยโมอัปปมาโทจะธรรมเนสุเอตมังคลมุตตมังคารวจนิวาโตจะสั้นตุทิจะกตัญยุตากาเลนธรรมสวนางเอตมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวจะจัดสตาสสมานานันจัดทะนันังการเลนะธรรมมสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตะมังตโปจะกรหรมจริยันจะอริยสัจานาทะทัศนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมังคลมุตตะมังพุธะสโลกธรรมเมหิตตังยสานกรรมปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตะมังเอตาทิสานิกัตตวานะสาาัพพะมะปราชิตาสาาัพพะโสทิงขัชชนติตันเต้ังมังคลมุตตะมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริทยังกินจีวิตตังอิทวังรังวาสเกสริทยังรัตนังปณีตังนาโนสมังอธิตะทาคเทนะอิธรรมปีพุทธเถรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุขยังวิราคังอมตตังปณีตังยัทธะชคาสัคยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจีธทมปีธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุ Yang buta seitu berdewana Yesus jing semati mana terikan yang mahu semati nanti nasemo nabi cateng hitam hitam hiro tenang benitang ete nasatje nasuati hoto. Ia pukala atas setang peserta cetari tani yukani hontite takino yasuk suka tasa sawaka ete su tina lima apalani hitam pisang kiro tenang benitang ete nasatje nasuati hoto. Ia suka yuta mana saatane nani kami noko tamasasa nam hitep peti petama puting pun cemana hitam pisang kiro tenang benitang ete nasatje nasuati hoto. Kinang burana nawa nani ติสัมภวังเรตตาจิตายติเกปวัสมิงเตกีนภีชาอเวโรณิชันธานิปนิทิร,รายาธายัมปฏิโปยทำปีสร้งเคราะห์ตรังปณีตังอิเตนะสัจเจนะส,สวดอโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสัตวัดอัตตาหวเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตตะทันตัสโปสสาริจังสัญญาตัจ,จาริโนเนวะเทโวนคันทโพนมาโรสาพรโมนาจิตังอปปชิตังกะิราตธารูปัสชันตุโน สิบสี่บวสวดเกสปุตตสูะสิตมิธังเตนะภขวตาชนะตาปัสตาราหตาสมาสมุเทนะเอตตุมใหมาอนุสเสวนะมาปรมังปรายมาอิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกะใหตุมานยะคใหนะมาอาการรับปริวิตตะเกนะมาทิฏนิชานะขันติยามาพภะพารูปตายมาสมโนโนครุยธาตุเมอัตนาวะชฉนยา อิเมธมาอคุสลายอิเมธมาสาวะชายอิเมธมาวินยูฆราหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติเตอัตตุเมหิปัจฉะยังให้าถายาถาตุเมหิอัตนาวะชาเนยยาถาอิเมธมาอคุสลายอิเมธมาอนวะชายอิเมธมาวินยูปัสธาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติเตอัตตุเมหิอุปสัมปัชชาวิหารยาถาติ สิบาบทสวดอุปเนยสูรุปนียติชีวิตตรรมะปมายงชรุปนีตัสนะสันติตาราเอตังพยังมรณะเ,เปกามโนปุญญานิกกยิราาสุขาวหานี้ อุปนิยติชีวิตแตมประมายังสรุปนีตัดสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกขมาโนโลกามสิสร้างภชัยเฮสันติเปกโขโยธากายเยนะสั้างยมวาจายะอุทเเตตสะาตาังตัดสะเปตสะสุขายาหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญธรรมโมอเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอซานิสังโซธรรมเมสุจินเนนตุขัดติณคัดชาติธรรมจารีสเพสังคารานิจาติ ยถาปัญญายปัสติอานิปินตติทุเขสัมโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุขาติยถาปัญญายปัสติอานิปินตติทุเขสัมโควิสุทธิยาสเพธมาณตาติยถาปัญญายปัสติอธนิปินทติทุเขสัมโควิสุทธิยา สิบหบุตรส่วนปนัก,กาชาดกับปนักกัตถานเมเกธุติยังอภุตก,กิกาเอตทธัญญายะเมทาวีตังคันเฮยะอปนัก,กังพระหุงเวสรนังยันติปพัตานิวานานิจาอารามรุขาเจตยานิมนุษยะตัดชิตา เนต no <top> ังโคสระนังเขมังเนตังสระมุตตะมังเนตังสระนามาคัมะสัพพทุกข้าประมุตติโยจะพุทธันจธรรมันจสร้างคันจสระนังคโตจตาริอริยสัจาะนิสมัปปัญญายปัสติทุกข้างทุกขสมุปปาทางทุกขสาสจะอติกมังอริยันอตตอริยันจะอตทังกิกังทุกขูปะสมะามีนังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสระมุตตมังเอตังสระนามาคัมะสัพพทุกข้าประมุตติ สิบเจ็ดบวดสวดพระเทกรตคาถาติดตังนานาวาขาเมยยะนาปฏิกรังเยนะขยนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยงถาติตามปะยินตังอัปัตตันจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสเยสร้างอิรังสร้างกุปังตังวิธรรมนุปรุหะเยกบุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแง่้นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุงเรธอโ อาเจวากิจมาตัปังโกชัญญาพระนางเสวเพึงทำความเพียรในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาอิโนสังคารันเตนะมาเซเนนมัจจุนาเพราะว่าความบัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิีาริมาตาปิงโหรตัมตันทิตังตังเวปเิกรโตติสันโตจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยงครั้นกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แล ิบแปดบทสวดพิณหาปัจเจเวคณะป่าถาชราธโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยะหิมนาปหินาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องลพลากจกของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงสัพเพหิเมปิยะหิมนาปหินาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นขอัพครับ กรรมสะโกมีหิตกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันทุกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นดีพึ่งอาศัยยงังกรรมังกฤตามิกระยนังวาปาปะกังวาตัสทายาโทปวิสสามิเราทํากรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั่นสืบไปเอวังอเมหิยพินาหัปเจเวกิตาภะเราทั้งหลายควรพิจาราอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน ก้าบุสาวเทวตาอยู่ชนะคาถาทุกขปตาจนิดคูคามยปปตาชนิพยาโสกปตาจนิดโสกาหุนตุสเปปิปานีโนเอตาวตาจะมิสัมปตังบุญยสัมปทางสเปเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาธนังทัันตุสทายสซีหลังระคันตุสพทาปวนาพิรตาหุนตุขันชันตุเทวตาคาตาสเปพุทธาภรัปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจะเตชะนราขังมันธามิสพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเบกเรปุติกเรตหยิงตาหิงตาธรรมทาในนภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันดเลเทราชมชานวากาจพิกโวเสรามิกาธานปฏิยุปัสกาขามาจเทสา้นขามาจะอิสราสปานาปุตาสุขิตาภวันตุเตชะลู้ชายเยปีจะอันดาสัมภาวะสังเสถชะตาธโวปปาติกานิยยาในกลางธรรมาวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสรขายัง ทาตุจิรังสตังทโมธมัตราชปุกขลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธยาจะเหตตายาจาระเมรคตุสัทโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุเนยามะธรรมเอริยปเวทิเตยยี่สิบเอ็ดบท บทสวดสพะปฏิทานคาถาหันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเสปุญญสิทานิกัตตสัยยานัญญานิกัตตานิเมเตสันจะพาคิโนโหนตูสตานันตาปปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หั่งมาตาปิตาทมาตาปิตาทะโยทิท่าเมจะเมจาปายาทิท่าวาอันเยมัชตะเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปัญเจ ปัญเจกะจตุโวการาสร้างสรันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานนัมเออนโมทันตุเตสยังเยจีมังนับประชานันติเทวาเตสร้างนิเวทยุงมยาทินานับปุญญานางอนโมทนาเหตุนาสภเพสตา,าสตา,าห้นตัวเวราสุขชีวินโนเคมะปะทันจับปะโปนัตุเตสสาชิตสิตชตังสุภาแปลครับ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แรงบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือจนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเว้นกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขั้นห้าหลายขั้นหนึ่งหลายขั้นสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยหลาภพบใหญ่สัตว์เราใดทราบกันให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตว e. ์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ของเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิจสจ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาตยาย่บวสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ไทั้งปวงอขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนตบแลัธรรคเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วรวมในพรในแก่ข้าพเจ้าและบรรจุมงคลพระกลิ่งแปรวินาศโดยมูมนิทิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3าสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงอสำเร็จศักดิิทุกประการเทิน